นี่ค่ะ เราได้ขาย Ethereum ไปนะคะ แล้วก็เอามาซื้อเก้าอี้นวดไฟฟ้าค่ะ นี่นะคะเป็นเก้าอี้นวดไฟฟ้านะคะ ที่เราสั่งมาจากร้านค้าใน Shopee นะคะ ตัวนี้นะคะ ตอนนี้ค่ะ มันยังอยู่ในกล่องอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะ กล่องออกแล้วก็มาเปิดให้ดูว่าเก้าอี้นวดไฟฟ้าที่เราเอา Ethereum ไปแลกเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ และฟังก์ชันการนวดจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องข้างในกันดูค่ะ เปิดข้างในแล้วนะคะ โอ้โห กล่องใหญ่มากเลยค่ะ นี่นะคะ ด้านใน โอ้โห ตัวใหญ่มากเลยค่ะ แกะออกมาแล้วรู้สึกว่า ราคา 23,000 บาทเนี่ยค่ะ คุ้มกว่าการ์ดจออันนึงอีกนะคะ ถูกกว่าการ์ดจออีก ถูกกว่าการ์ดจออีกค่ะ เดี๋ยวแกะดูนะคะ ข้างในนี้ก็สีสันดีนะคะ สวยงามดีค่ะ ดูน่านั่งดูน่าจะสบายสบายนะคะ เอาไว้พักผ่อนเวลาที่เห็นกราฟมันแดงแล้วคริปโตมันลงก็ นั่งนวดๆไปค่ะ ก็จะช่วยผ่อนคลายในระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ลืมๆไปค่ะ เดี๋ยวไปรออีก ปีอะไรล่ะสัก2 ปี เดี๋ยวมันก็ขึ้นแล้วเราค่อยมาดีใจเป็นเศรษฐีคริปโตตอนนั้นก็ได้ค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามานั่งนวดกันดูก่อนนะคะ เครื่องนวดไฟฟ้านี้นะคะ ก็ฟังก์ชันของเขาอะค่ะ ในราคา 23,000 บาทนี่นะคะ อันนี้นะคะนวดดีมากๆนะคะ ก็คือมันจะคลึงหลังให้เรานะคะ ตั้งแต่ คอไปจนถึงก้นนะคะ มันมีฟังก์ชันคล้ายๆกับเครื่องนวดที่เพื่อนๆเคยเห็นที่มันเป็นแบบหยอดเหรียญในห้างนะคะ อันนี้ค่ะมันฟังก์ชันคล้ายๆกันเลย มันก็คือนวดไปถึงก้นเราได้ด้วยนะคะ แถมมันยังนวดที่แขนนะคะ แขนสองข้างแล้วก็มีที่นวดไหล่ด้วยนะคะ เวลาเพื่อนๆซื้อนะคะ ก็จะต้องดูว่ามันมีบางร้านแล้วก็มีอีกราคาหนึ่งนะคะ ที่ประมาณ10,000กว่าบาทนะคะ ฟังก์ชันการนวดอันนั้นนะคะจะมีน้อยกว่านี้นะคะ มันอาจจะไม่ค่อยผ่อนคลายเท่าอันนี้นะคะ อันนี้ก็เวลาเราเลือกร้านเนี่ยก็ ควรจะเลือกร้านที่ ควรจะเลือกดูร้านว่าฟังก์ชันอันไหนที่เราต้องการนะคะ อย่างอันเนี้ยก็จะมีครบเหมือนคล้ายๆกับที่นวด ตามห้างที่หยอดเหรียญนะคะ มีนวดก้น แล้วก็มีนวด เท้าแล้วก็ฝ่าเท้าให้เราด้วยนะคะ เครื่องนี้นะคะก็ถือว่า ถูกกว่าการ์ดจอใบหนึ่งอีกนะคะ เพื่อนๆรู้สึกว่าคุ้มค่านะคะ ได้ผ่อนคลายด้วยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ เก้าอี้นวดตัวนี้นะคะ กลไกเขาดีมากๆเลยนะคะ มันเป็นกลไกแบบ นวดคล้ายๆกับว่าคล้ายๆแบบธรรมชาตินวดนะคะ คล้ายๆกับมือคลึงนะคะ เราจะรู้สึกผ่อนคลายนะคะ มันเหมือน เก้าอี้นวดที่อยู่ตามห้างแล้วเราไปหยอดแบงก์อะค่ะ ให้ความรู้สึกแบบนวดแบบคลึงๆแบบนั้นนะคะ เราจะนวดแล้วรู้สึก สบายผ่อนคลายค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นเครื่องนวดที่ราคาถูกกว่านี้หรือว่าเป็นรุ่นอื่น เราก็ต้องเลือกดูนะคะ ว่ากลไกเขาเป็นแบบนี้หรือเปล่า เพราะว่า เพื่อนๆคะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าทำไมเราถึงซื้อเก้าอี้นวดมา เราจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะคะ เมื่อ 5 ปีที่แล้วนะคะ เราก็ได้ไปร้านนวดนะคะ กะว่าจะไปนวดแค่ผ่อนคลาย นวดคอบ่าไหล่เพื่อลดความเครียดนิดหน่อยอะไรทำนองอย่างนั้นนะคะ เขาอะค่ะ คนนวดนะคะ ได้กดไปที่ตรงคอของเรานะคะ ตรงท้ายทอยตรงนี้อะค่ะ ใช้ทุ่มทั้งตัวเลยนะคะ กดลงไปอย่างแรงอะค่ะ พอกดลงไปปุ๊บ มันก็ปี๊ดปวดมาที่กลางสมองของเราอย่างนี้เลยอะค่ะ ปวดปี๊ดเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็กลับบ้านมานะคะ มันก็เจ็บอย่างนั้นตลอด แล้วก็นอนไม่หลับเลยค่ะ ซึ่งปกติแล้วนะคะ เป็นคนที่หลับง่ายมากนะคะ นอนไปปุ๊บไม่ถึง1นาทีก็หลับไปแล้ว แต่ว่าหลังจากนั้นนะคะ เรานอนไม่หลับอีกเลยอะค่ะ ใช้เวลาเป็นอาทิตย์เลยนะคะ ก็นอนไม่หลับค่ะ นอนไม่หลับอยู่อย่างนั้นเลย จนเราต้องไปหาหมอค่ะ หมอก็บอกว่าเราคิดมากไปหรือเปล่า ซึ่งจริงๆไม่ใช่นะคะ คือมันเจ็บจริงๆค่ะ แล้วเราก็หมอก็เลยให้ยามานะคะ มากินนะคะ ใช้เวลา หมอก็ให้ยานอนหลับมาค่ะ ให้มากินนะคะ ก็ใช้เวลารักษาอยู่ประมาณ 3-4 เดือนนะคะ แล้วก็กินยาอยู่อย่างนั้นนะคะ แล้วกว่าจะหายจริงๆนะคะ ปาเข้าไป 6 เดือนเกือบปีหนึ่งเลยค่ะ กว่าที่เราจะมานอนหลับเป็นแบบปกติได้เองนะคะ โดยไม่ต้องใช้ยานะคะ อันนั้นมันเป็นประสบการณ์ที่แย่มากๆเลยนะคะสำหรับการไปเข้าร้านนวดนะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าคนนวดที่ตรงนั้นนะคะ เขามีความรู้หรือเปล่า แล้วก็มานวดชนิดที่แบบว่าไม่ คือเขาเรียกว่าไม่มีหลักการหรือว่าไม่รู้ทางกายภาพบำบัดของสรีระของร่างกายอะค่ะ นวดไปมั่วๆบาง เคยเห็นข่าวไหมคะ ที่มีคนนวดแล้วก็ เสียชีวิตไป เพราะว่าอาจจะไป นวดตรงคอแล้วทำให้เขาแบบหยุดหายใจไปเลยหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งมันน่ากลัวมากๆ หลังจากนั้นเราก็เลยไม่เข้าร้านนวดอีกเลยนะคะ ถ้าเราจะนวดจริงๆนะคะเราก็ต้องไปพึ่ง นักกายภาพบำบัดดีกว่านะคะ เพราะว่าเขามีประสบการณ์ทางกายภาพจริงๆ แล้วก็เราสามารถที่จะปลอดภัยแล้วก็ฝากความหวังไว้ที่เขาสำหรับคนที่เป็น อาการของกล้ามเนื้ออะไรที่หนักๆนะคะ แต่สำหรับการนวดผ่อนคลายสบายๆนะคะ เราก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ซื้อเก้าอี้นวดตัวนี้นะคะ มันให้ความรู้สึกแบบผ่อนคลายมากเลยค่ะ คล้ายๆกับเก้าอี้นวดที่เราเห็นในห้างที่เอาไว้หยอดแบงค์อะค่ะ มันจะมีที่บีบหัวไหล่ที่บีบหัวไหล่นะคะ แล้วก็มีที่บีบแขนนะคะ แล้วการนวดของเขานะคะ มันก็จะคลึงหลังของเราได้นะคะ แล้วก็มีนวดขาแล้วก็นวดฝ่าเท้าให้เราด้วยอะค่ะ ก็ อันนี้นะคะ พอนั่งนวดเข้าไปนะคะ เพื่อนๆลองดูนะคะ แป๊บเดียวเท่านั้นค่ะอย่างกับกระชากวิญญาณ โอ้โห ง่วงป๊าบเลยค่ะ สบายผ่อนคลายนะคะ ถ้าเรา อยากนวด อยากซื้อเก้าอี้นวดนะคะ แนะนำให้มันเป็นรุ่นที่ใช้กลไกแบบนี้นะคะ มันจะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็ลงทุนไม่มากค่ะ ประมาณ 20,000 กว่าบาทนี่นะคะ ถือว่าได้กลไกแบบเนี้ย คลึงสบายๆเอาไว้พักผ่อนยามที่เราเครียดนะคะ เครื่องนวดอันนี้นะคะ มันก็มีเมนูเป็นภาษาไทยนะคะ ใช้งานได้ง่ายนะคะ ส่วนตัวเครื่องนะคะ ร้านนี้นะคะ ตรงปกมากๆเลยนะคะ งานเย็บเขาเนียบมากเลยนะคะ นี่นะคะงานเย็บเขาเนียบค่ะ แล้วก็ ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ในราคา 20,000 นิดๆนะคะ กับการลงทุนซื้ออันนี้นะคะ ถือว่า ใช้ได้คุ้มใช้ถือว่าดีค่ะ คุ้มราคาเลยนะคะสำหรับราคานี้นะคะ เพื่อนๆ คนไหนที่สนใจเก้าอี้นวดนะคะ เราจะแนะนำร้านค้าใน Shopee ไว้ใต้คำอธิบายใต้คลิปนี้นะคะ เพื่อนๆ ก็ไปกดลิงก์สั่งซื้อเก้าอี้นวดดีๆ แบบนี้ได้เลยนะคะ เพื่อนๆ สายเกมมิ่งนะคะ ก็เหมาะกับจะซื้อเก้าอี้นวดรุ่นนี้นะคะ เอาไปใช้งานได้นะคะ เพราะว่าเวลาเราเล่นเกมนานๆนะคะ นั่งจนเมื่อยหลังเมื่อยคอนะคะ ก็อยากผ่อนคลายนะคะ แล้วก็มานั่งตรงนี้นะคะ ก็จะนวดแก้ปวดเมื่อยให้เราได้นะคะ รุ่นนี้ก็เหมาะจริงๆเลยค่ะ ราคานะคะก็อยู่ที่ประมาณ 23,000 บาทเองค่ะ ก็ราคาถูกกว่าการ์ดจอ 3090 ที่เราซื้ออีกนะคะ เท่ากับว่าซื้อการ์ดจอใบหนึ่งนะคะ มาซื้อเก้าอี้นวดได้ตั้ง 3 ตัวนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มอยู่นะคะ หรือว่าอาจจะซื้อไปฝากปู่ย่าตายายอากงอาม่าที่อยู่ที่บ้านนะคะ หรือว่าเอามาใช้กันทั้งครอบครัวเลยค่ะ ผัดกันนวดนะคะ ก็จะรู้สึกผ่อนคลายสบายกันทั้งครอบครัวเลยค่ะ ช่วยผ่อนคลายไม่เครียดด้วยนะคะ เพื่อนๆคะ คลิปนี้นะคะ เรามีเกมให้เพื่อนๆเล่นกันด้วยนะคะ อยากให้เพื่อนๆนะคะ กลับไปดูคลิปที่เป่าเค้กฉลองครบรอบ 1 ปีวันเกิดช่อง Appleslider นะคะ ว่าบนเค้กของเรานะคะ มีเหรียญคริปโตอยู่กี่ชนิดคะ แล้วก็มีเหรียญคริปโตชื่อว่าอะไรนะคะ อยากให้เพื่อนๆบอกมาทั้งชนิดแล้วก็ชื่อเหรียญนะคะ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่ตอบนะคะ จะต้องมีเบอร์กระเป๋าของเหรียญคูคอย กระเป๋าอีลอนต้องมีกระเป๋าอีลอนคอยนะคะ ซึ่งไปเปิดได้ในเว็บคูคอยนะคะ เพื่อนๆจะต้องทายให้ถูกแล้วก็มีเบอร์กระเป๋าอีลอนคอยนะคะ เราจะแจกให้เพื่อนๆนะคะ 3 รางวัลนะคะ เพื่อนๆก็มีให้เพื่อนๆ3รางวัลนะคะ คนละ 50 ล้านอีลอนคอยนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะทายไว้ใต้คลิปนี้นะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ทายได้ถูก แล้วก็มีเบอร์กระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะ มาก่อนก็ได้ก่อนนะคะ ก็จะได้รางวัลก่อนนะคะ เรามีแจกแค่ 3 รางวัลเท่านั้นนะคะ เราจะได้เหรียญอีลอนคอย 50 ล้านอีลอนคอยนะคะ เพื่อนๆอย่าพลาดนะคะ ทายมากันนะคะ คอมเมนต์ทายกันใต้คลิปนี้เลยค่ะ อย่าลืมมาร่วมสนุกกันนะคะ เพื่อนๆกลับไปย้อนดูคลิปวันเกิดช่องด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราขอตัวนวดผ่อนคลาย แล้วก็หลับคาเก้าอี้นวดไปก่อนนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ